เกิดเหตุการณ์งัวน้อยตกร่องน้ำพี่น้อง เพิ่นกำลังทำการซ่อยเหลืองัวอยู่จ้า เอารถคีบอ้อยมาคีบเลย อ๋อ มาลุ้นไปนำกัน จะขึ้นมาท่าใด ปึ๊บ ดูไปด้วยกันนะคะ งัวมากินหญ้า มันกินไปกินมาก็ตกร่องน้ำตรงนั้น อ้าว ทำการซ่อยเหลืองัวจ้า อ๋อ ขึ้นได้บ่ อึบ นั่นดี ได้แล้วนั่นดี โอ้ บ่แม่นงัวน้อยตัวนี้ งัวใหญ่ แม่มันตัวนี้ งัวค่อนข้างจะโตใหญ่แล้วจ้า ต้องค่อยๆ เฮ็ด บ่ซั้นเดี๋ยวงัวจะบาดเจ็บ แขนพะนะวะ ขาหักมามันสิยากอีก งัวแฮ่งแต่ราคาถูกอยู่ เบิ่งไปนำกัน เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้งัวกับเจ้าของงัว <laughs> กับพี่น้องงัวพุ้นนะ โอเค เห็นโผล่ขึ้นมาแล้ว หัวขึ้นมาหน่อยแล้ว ปึ๊บ หลายคน <laughs> หลายคน คนหนึ่งบอกเดินหน้า คนหนึ่งบอกถอย คนหนึ่งบอกดึง เออ เด้ มันก็ตกอยู่พุ้นละ ข้อยนั่งอยู่พี้ นั่งอยู่บ้านเจ้าของพี้ ก็ลุ้นไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่ามันกินหญ้าอยู่นี่ดีๆ แม่กับลูกมัน บ่ได้เห็นแต่ลูก ใส่ละลูกมัน นี่ ลูกมันอยู่นี่ ฮ้องเบ้เบ้หาแม่มันอยู่นะ นี่ลูก ตั้งแม่มัน เอาขึ้นได้บ่ ยก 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 เพิ่นว่า เออ โอ้ย โอเค ขึ้นมาได้แล้ว ปรบมือค่ะ <laughs> ปลอดภัยดีจ้า